โรคมือเท้าปาก ระบาดทุกปี พบผู้ป่วยมากในช่วงฤดูฝน ส่วนมากพบในเด็กเล็กอายุน้อยกว่า 5 ปี อาการเด็กจะเริ่มมีไข้ ซึ่งพบได้ทั้งไข้ต่ำและไข้สูง มีตุ่มน้ำแตกเป็นแผลตื้นๆ เจ็บในปาก พบบริเวณเพดานอ่อนของปาก กระพุ้งแก้ม ลิ้น และริมฝีปาก ตุ่มน้ำยังพบได้ที่ฝ่ามือ ฝ่าเท้า ข้อศอก เข่า และก้นได้อีกด้วย หากพบจำเพาะแผลในปาก เรียกว่าโรคเฮอร์แปงไจนา อาการอื่นที่พบได้เช่น อาการหวัด ปวดท้อง ท้องเสีย เป็นต้น ภาวะแทรกซ้อนรุนแรง พบได้น้อยแต่มีความรุนแรงทำให้เสียชีวิตได้ คือก้านสมอง และกล้ามเนื้อหัวใจอักเสบ สัญญาณอันตรายดังนี้คือ ไข้สูงมากกว่า 39 องศานานเกิน 2 วัน ซึม มีอาการชัก กล้ามเนื้อกระตุก ตากลอกผิดปกติ ร้องไห้งอแงไม่หยุด ต้องรีบมาพบแพทย์โดยเร็ว เมื่อป่วยควรหยุดพักอยู่บ้าน ไม่ไปในที่สาธารณะ เพื่อลดการแพร่เชื้อเป็นเวลา 5-7 วัน ถ้าพบผู้ป่วยหลายคนให้พิจารณาปิดห้องหรือปิดโรงเรียน เพื่อทำความสะอาดบริเวณที่สัมผัสด้วยน้ำยาที่มีส่วนผสมของคลอรีน 0.5% แล้วล้างน้ำสะอาดก่อนนำมาใช้ การรักษา ส่วนใหญ่อาการไม่รุนแรง รักษาตามอาการ หากทานได้น้อยมีภาวะขาดน้ำ จำเป็นต้องได้รับการรักษาในโรงพยาบาล การติดต่อเกิดจากการสัมผัสสารคัดหลั่งทั้งทางตรงเช่น ไอ จาม และทางอ้อมเช่น ของเล่น ภาชนะใส่อาหาร ราวบันได เป็นต้น การป้องกัน ให้หมั่นล้างมือบ่อยๆ ด้วยน้ำสบู่ทุกครั้งที่เข้าห้องน้ำ หรือรับประทานอาหาร หลีกเลี่ยงเอาของเข้าปาก หรือการใช้การสัมผัสร่วมกับผู้อื่น ผู้สนใจปรึกษาและรักษาอาการเจ็บป่วย ติดต่อได้ที่ศูนย์การแพทย์ปัญญานันทภิกขุชลประทาน โทรศัพท์ 02 502 2345 ข้อมูลโดย แพทย์หญิงกิจจาวัน เฮงคราวิทย์ อาจารย์แพทย์สาขาโรคติดเชื้อในเด็ก สาขากุมารเวชกรรม ศูนย์การแพทย์ปัญญานันทภิกขุชลประทาน มหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒ
ด้วยความปรารถนาดีจาก ศูนย์การแพทย์ปัญญานันทภิกขุชลประทาน มหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒ